สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยรู้รอบปลอดภัย แต่เรื่องราวในวันนี้เด็กๆจะได้รู้จักกับภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติมากขึ้น เพราะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องสาเหตุของการเกิดภัยธรรมชาติค่ะ แล้วในปัจจุบันค่ะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นอย่างเป็นประจำ ทั้งในหลายประเทศและหลายพื้นที่ทั่วโลกเลย เด็กๆ น่าจะเคยได้ฟังข่าวมาบ้างใช่ไหมคะ ปัจจุบันมีข่าวที่นำเสนอในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่เยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง อุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัย ซึ่งการเกิดภัยพิบัติในแต่ละครั้งก็เกิดการสูญเสียทางวัตถุหรือสิ่งของมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือที่ดินทางการเกษตรก็ถูกทำลายด้วย อีกทั้งยังเกิดผลกระทบต่อทางด้านจิตใจด้วยนะคะ เพราะการเกิดภัยพิบัติในแต่ละครั้งอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตของประชาชนในบางพื้นที่ด้วยค่ะ แล้วลำดับต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปได้เรียนรู้ในเรื่องสาเหตุของภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแห้งแล้งอย่างรุนแรง การเกิดอุทกภัยน้ำท่วม พายุฝนฟ้าคะนอง หรือแผ่นดินไหว มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ สำหรับสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เราจะสามารถแบ่งออกได้เป็น2อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกตามกาลเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนที่ของแผ่นดินโลกที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว โดยเราสามารถสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิของโลกที่ร้อนขึ้น ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ฝนตกหนักด้วยนะคะ และสาเหตุอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ เกิดจากการกระทำของฝีมือมนุษย์นั่นเองค่ะ เช่น ในด้านของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เด็กๆพอจะเคยสังเกตเห็นควันไหมคะ ควันเหล่านั้นเป็นมลพิษทางอากาศนะคะ อาจจะทำให้โลกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น นอกจากนี้บางโรงงานยังปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำลำคลองที่เราต้องใช้ด้วยค่ะ แล้วเมื่ออุณหภูมิของโลกเราเพิ่มขึ้น หรือเกิดภาวะโลกร้อน อาจจะทำให้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เช่น เวลาฤดูหนาวก็จะหนาวมากๆ แต่เวลาฤดูร้อนก็จะร้อนและแล้งมากๆเลยค่ะ แล้วพอแล้งมากๆ ในพื้นที่ที่มีภูเขาหิมะหรือภูเขาน้ำแข็ง ก็จะเกิดการละลายค่ะ ส่งผลให้น้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของสาเหตุการเกิดภัยธรรมชาตินะคะ หลายๆ สาเหตุมักจะเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ คุณครูหวังว่าเด็กๆ จะสามารถสังเกตสิ่งต่างๆ และไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ทำให้เกิดผลเสียต่อธรรมชาติของโลกเรานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ